Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and On we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Yeah.
เพราะเชื่อว่าทุกวันของคุณควรเต็มไปด้วยความสบายใจ ที่ได้สวมใส่ชุดชั้นในที่ใส่ใจทั้งคุณและโลก วาโก้บอกเล่าเรื่องราวตลอด ห้าสิบห้า ปีแห่งการเดินทางอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ Pride of WACOAL วาโก้ภูมิใจในสิ่งที่ทำในงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า จึงจัดนิทรรศการ Pride of Wacoal Exhibition บอกเล่า ห้าสิบห้า ปีแห่งความภาคภูมิใจและการเดินทาง Journey of Wacoal ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาและปรับเปลี่ยนแนวคิด รวมถึงกลยุทธ์อย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อตอบรับทุกความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้บริโภคจัดเต็มกับ Pride of WACOAL Fashion Show สองพันยี่สิบห้า นำเสนอที่สุดของคอลเลกชันที่สะท้อนความภาคภูมิใจ ผ่านการถ่ายทอดจากนางแบบนายแบบแถวหน้า ทั้งคอลเลกชัน Wacoal x Sahred Toy Limited Edition ไม่เหมือนใครมูเตลูไลฟ์สไตล์ Wacoal Cool นวัตกรรมบราเย็นชุดชั้นในที่เน้นความยั่งยืนโดยใช้วัสดุรีไซเคิล ระบายอากาศได้ดีแห้งไวไม่อับชื้น Wacoal Motion Wear ชุดออกกำลังกายผสานฟังก์ชันไลฟ์สไตล์และแฟชั่น และ The Best of Wacoal วาโก้ผลิตสินค้าด้วยความใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อให้ทุกคนได้สิ่งที่ดีที่สุด ทั้งที่สุดของความสบายที่สุดของความกระชับ และที่สุดของความเกาะอยู่ และนั่นคือความภูมิใจในคุณภาพของวาโก้ โดยภายในงานมีเหล่าเซเลบริตี้ อินฟลูเอนเซอร์และพาร์ทเนอร์ธุรกิจ ตบเท้าเข้าร่วมชมงานอย่างคับคั่ง
วันนี้มาแฟชั่นโชว์เป็นยังไงบ้างลุคเลิฟ จัดเต็มเวอร์
สนุกดีนะ
สุด
เพราะปกติเราไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างงี้จริงๆแล้ว
เป็นอะ
ๆถูก
ก้อยว่านี่เป็นการเดินแบบร่วมกันครั้งแรกของก้อย - นัตตี้ ดรีม
เดินแบบจริงจังอ่ะปกติเดินเล่นอยู่ในบ้านอันนี้คือเดินจริงจัง
ใช่ อันนี้ถ้าแบบว่าคือตอนแรกหันหลังไปแล้ว เขาสูงกันจังเลยเนาะ
ใช่ ทุกคนสูงแบบ
แล้วเออเรา
หุ่นดี
ใช่
ร้อยเก้าสิบอ่ะ
มาก
ใช่แต่ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็สนุกค่ะเพราะรู้สึกว่าเออการใส่วาโก้มันก็เหมือนแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอยู่แล้ว
จริง
ค่ะ
ใช่จอย
ซ้อมมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ซ้อมหน้าเวทีเมื่อกี้เลย
ซ้อม ซ้อมรอบเดียวแล้วก็เลย
ๆค่ะ
เพราะว่าซ้อมอยู่ที่บ้านมาแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่านลุคแต่ละคนของเราเป็นยังไงบ้างเราแบบ
ลุก
มาคนละสไตล์เลยอ่ะ
คือก็ว่าความโดดเด่นของของวาโก้คือมันเป็นเรื่องของสีทีเนี้ยพอการจัด match ชุดมันก็เลยพยายามให้มันมีความแบบลูกเล่นสีสันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยอะอย่างก้อยก็คือคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเห็นก้อยใส่
คือ ใช่
fur ใส่อะไรเท่าไหร่วันนี้มันก็เลยเป็น mix and match ที่มีมี fur แล้วก็มีแบบความ glitter เข้ามาเกี่ยว
ใช่คิดว่าเขาน่าจะ
ครับ
create look ให้มันแบบดูสนุกสนานขึ้นเพราะเว่
ใช
ลาชุดชั้นในมาอยู่กับว่า prop ต่างๆ มันก็เติมให้ look มันเต็มขึ้นอะไรเงี้ย
เรารู้ เรารู้สึกว่าเหมือนบราของวาโก้มันมันใส่ไปไหนก็สบายอะคือเราขยับเราเดินแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่า
ขยับสักทีสิขยับสักที
อันหนึ่งสองสามอ่ะอ่ะเอ
เอ อ
อ
อะไรอย่างงี้ มันก็เนียนสุด
ค่ะ
ครับ
เวลาเราเราเป็นผู้หญิงเนาะเวลาเราจะเลือกอะไรที่แบบ
ค่ะ
ทำให้เราดูดีอ่ะเออมันจะต้องเลือกยังไงบ้างอย่างเงี้ย
หนึ่งเลยสำหรับฉัน
จริงๆเรื่องทรงเนาะ
ทรงด้วยแล้วก็แบบมันมันเพิ่มความมั่นใจคือรู้สึกว่าถึงถึงจะอยู่แบบเป็นข้างในแต่ว่ามันก็เสริมสร้างความมั่นใจเราข้างในอะ
อืมอืมอืม จริงๆเวลาบราสวยอะค่ะใส่เสื้อผ้าจะสวยขึ้นเหมือนแบบหน้าอกช่วงหน้าอกมันก็จะแบบทำให้เราบุคลิกดีขึ้น
ด้วย
ใช่
แล้วจริงๆพวกเราชอบใส่เสื้อแบบ crop หรือมีความแนบ
อืมอืม
อยู่แล้ว
คือถ้าถ้าอยู่ชั้นในที่มันไม่ได้แนบหรือว่ามันปลิ้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็น
ไม่เนียน
concern ด้วย
อันนี้มันก็จะเรียบเรียน
ถูกต้อง
ถูกเขาเรียกว่าชุดชั้นเนียนค่ะ
เออ
เออ
เนียนยืนหนึ่งค่ะเออ
ตอบตอบทุกโจทย์
ตอบ
ตอบ
ใช
โจทย์
ทุกโจทย์
่
ใช่ใช่
ฝากเชิญชวนเขาหน่อยเร็วสนับสนุนสินค้าเขา
ฝากนะคะ
อ่าก็ค่อยว่าเป็นการใส่บรามันไม่ใช่แค่เรารู้สึกข้างในเนาะพอเราใส่ปุ๊บแล้วเรารู้สึกสนุกเรารู้สึก happy แล้วมันมีความมั่นใจมันก็จะแสดงออกมาถึงข้างนอกด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะจริงๆก็ฝากวาโก้ค่ะเพราะว่าจริงๆวาโก้อยู่กับพวกเราตั้งแต่พวกเราเด็กแบบ
ใช่ใช่อยู่มานาน
เด็กเลย
คือน่าจะเป็นชุดชั้นในตัวแรกของเราเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนที่แบบใครยังไม่เคยลองใส่ก็อยากให้ลองมาใส่วาโก้ด้วยนะคะ
วาโก้มู smooth bra นะคะ
Smooth bra ครับ
ใส่ชุดแซ่บขนาดนี้ มีสายคนหนึ่งชอบออกกำลังกายออกตอนนี้ออกได้สามเดือนแล้วค่ะพี่ก้อยยังไงครับ
อ๋อ อ๋อออกกำลังกาย
พยายามอย่างอย่างมากคือก้อยไม่ออกก่อนหน้านี้อะแล้วก้อยก็รู้สึกว่าก็เข้าโรงพยาบาลบ่อย ก็เลยใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออปีนี้ขอเป็นปีที่แบบออกกำลังกายแล้วกัน
ดูแลตัวเอง
ใช่ก็ถือว่าออกหุ่นแม่ดีใจมาก เพราะว่าออกเยอะที่สุดตั้งแต่แบบตั้งแต่มีชีวิตมา
จริงเหรอ
จริงเพราะว่าคนอาจจะคิดว่าก้อย sporty แต่ก้อยแทบไม่เข้าฟิตเนสเลยค่ะ
อืม
ปีนี้ก็เลยเป็นปีที่ที่ที่ออกกำลัง
ไม่น่าจะเข้าโรงพยาบาล
เรื่องอะไรเข้าไปด้วยเหตุสาเหตุอะไร
ทำไมถึงได้แบบ
นอนน้อยท้องเสีย
เป็นแบบอ่อนแออ่อนแอเป็นปกติอะไรเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยเพื่อนเคยคุยกันว่าในสามคนอะถ้าแบบใครดูใครดูมีแววก่อนเพื่อนก็จะเลือกก้อยเพราะก้อยไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยสองคนนี้ก็จะดูแลสุขภาพมากกว่า
ใช่คือก้อยเป็นคนนอนนอนนอนสมมติว่านอนพร้อมกันตีสามเราไปเที่ยวด้วยกันชีแปดโมงชีตื่นแล้วซึ่งจริงๆแปลว่านอนแค่ห้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานเยอะอะไร
เออทำงานเยอะ
สุขภาพขึ้นมาแล้วก็ลุกเราเหมือนก็เขาเรียกว่าเหมือน
ใช่ใช่
extreme นะมันเป็นพวกมันจะแบบ
ลุยๆใช่ไหมคะ
ป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เข้าโรงพยาบาล
ป่วยบ่อยค่ะ มีแต่ทรงไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรข้างในอ่ะมีแต่ทรงเดียว
ตัดสินใจนานไหมพี่ก้อยในการแบบเฮ้ยมาในสามเดือนอะไร
ฮึบขึ้นมาเออ
คือมันไม่นานเลยเพราะว่าร่างกายมันร้องขอแล้วอะมันเหมือนกับแบบว่าเราคิดว่าก่อนหน้านี้มันมันชิลแต่พอมันเข้าโรงพยาบาลบ่อยขึ้นเงินมันก็เสียไปกับเราไม่รู้เราจะเสียกับสิ่งนี้ทำไมอะเออก็เลยก็เลยแบบว่าโฟกัสมาก
ถูก
เหมือนเหมือนปีก่อนนะนี่ก้อยน่าจะเข้าโรงพยาบาลไปสี่รอบปะ
เออสามรอบ
เออสามสี่รอบอ่ะ
เรารู้สึกว่ามันมันเยอะก็ปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบ
อืม
ตั้งใจดูแลตัวเอง
ปีที่แล้วสี่รอบปีนี้
อ๋อแป๊บนึงค่ะ <laughs> ปีที่แล้วปีแล้วปีนี้
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ปีปีนี้ยังไม่เข้าเลยวะ
ยังยังปีนี้ยังปีนี้ยัง
แล้วหมอเขากำชับมาหรือว่าสาเหตุไอ้เหตุเหตุหนึ่งที่ต้องบอกว่าต้องเข้าลงไอ้ต้องออกออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ใช่ไหม
คือด้วยแล้วก็จริงๆแล้วก้อยไปเล่นสุสานคนเป็นมาแล้วมันมันบูเยอะมากโดนโดนพี่นุ่นตบอยู่นั่นไม่มีแรงสู้พี่ผู้กำกับก็เลยบอกว่าไปทำตัวให้แข็งแรงหน่อยเราก็เลยเริ่มจากอันนั้นด้วยค่ะใช่
อย่างตอนนี้มันมี
พี่เอ็มอะไรอย่างเงี้ย พี่เอ็มพี่เอ็มก็
อะไรนะ
ฝุ่นฝุ่น
มีผลมีผลอยู่แล้วทั้งจริงๆทุกคนน่ะก็รู้สึกว่าอากาศที่ดีมันเป็นพื้นฐานอ่ะเออพอเราสูดเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ดีมันก็
อ๋อฝุ่น อืมอืม
เออ มันก็ระคายเคือง
แล้ว อย่างนี้เห็นกันที่ก้อยไปสองคนล่ะคะมีวางแผน
เออ
เฮ้ยตี้ไปบ่อย
มีแผน
โอ้ยนี่คนนี้
นะ
เออก็ไปไปเหมือนกันค่ะตี้ว่ามันเป็นปีที่พวกเราแบบอายุเยอะคือแบบโตขึ้นหนึ่ง
ตี้ก็ไปบ่อย
step แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเรื่องผอมอาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องรองแล้วเรื่องสุขภาพจะมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชวนเพื่อนกันออกกำลังกายมากขึ้นอะไรอะฝั่งนี้คืออะไร
เจอ
ไม่
เออ
เพื่อนทางหน้าตาโอค่ะ
ค่ะ
เออค่ะแต่ตี้คิดว่าทุกคนอ่ะปีนี้น่าจะออกกำลังกายกันเยอะขึ้นแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินการนอนหลับมากขึ้นทุกคนเลย
ค่ะ
โตแล้ว
แสดงว่านี่เป็นปีที่ทั้งสามคนก็ใส่ใจเรื่องสุขภาพตัวเองเป็นหลัก หรือเปล่า
ก็ก็ก็ใส่ใจมากขึ้นนะ
ก็ใส่ใจนะ
มากขึ้นเยอะ นี่ก็กินกินคลีนบ้าง แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้
อืม
ก็
ทำทำได้เป็นบางมื้อค่ะ
อย่างของนัตตี้โอเคแล้วว่ารู้แล้วว่ามีปัญหาสุขภาพอย่างของเราสองคนมีปัญหาไหมลูก
ไม่ค่อยมีค่ะ
เพราะออกกำลังกายดีออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะ
จริงๆเป็นคน เหมือนถึงว่าดรีมแบบ อาจจะแบบว่าไม่ได้ออกกำลังกายแบบเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ว่าดรีมเป็นคนที่แบบว่าขยับร่างกายเยอะ เราใช้ energy ในการทำสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะ อาจจะอาจอาจจะแบบ exaggerate กว่าคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็เลยได้ได้เขาเรียกว่าอะไรได้ warm ได้ขยับร่าง
ก้อยจะเป็นแบบทรงเนี้ยค่อนข้างเยอะ
ใช
เขาจะเป็นแบ่บออฟฟิศ
เออหน่อย
ซินโดรมหมายถึงว่าการการ
ใช่
ใช่
เขียนงานอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราแบบว่าออกไปเผชิญโลกค่อนข้างเยอะ ก็เลยแข็งแรงดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะล่าสุด ของหายยังไงบ้างคอนเทนต์
อ๋อกระเป๋าหาย
อ๋อกระเป๋า
คือ
สเปรย์กระเป๋าหาย
หาย
เราเราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่การที่ไปทริปหนึ่งแล้วกระเป๋าหายสองรอบอ่ะคือมันต้องเป็นคนแบบไหนมันถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้
สองรอบติดแบบว่าบินสองรอบแล้วคือ
สองรอบติด
ใช่ก็คือหายรอบแรกเสร็จปุ๊บอะไอ้รอบแรกยังไม่เท่าไหร่คือรอไม่กี่ชั่วโมงมันมา
สองรอบติดค่ะ
แต่รอบที่สองคือเขาบอกว่าไม่สามารถ locate กระเป๋าเราได้ว่าอยู่ที่ไหนของโลกนี้
ใช
เราก็แบบเตรียมซื้อละของใช้เสื้อผ้าต่างๆซื้อไปเลย
่ จริงๆซื้อไปแล้วซื้อเกือบ ซื้อหกเจ็ดพันอยู่นะเพราะซื้อ่ให้ทุกคนเจ็ดคนนะคะมันก็จะมีแบบว่าของใช้ทั้งหมดอะไรเงี้ยซื้อมาแล้ว
ใช เราเรารู้สึกว่าเราแบบปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ ก็เลยเหมือนพี่นัทใช่ไหมพี่นัทเคยเจอเหตุการณ์พี่นัท
นัดกิจจริตค่ะ
นัทกิจจริตเคยเจอเหตุการณ์ ก็เลยบอกว่าให้เราอ่ะ
ให้ไปสนามบินให้ไปสนามบิน
บุกที่สนามบินดู เราก็เลยบุกไปสรุปคือกระเป๋าว่ามันอยู่ตรงแบบข้างหลัง
ใน Lost and Found ค่ะ
ใน Lost and Found อ่ะ แต่เขาแค่ระบบเขาแค่แบบทำไม่ดี มันเลยหาไม่เจอ แล้วเราก็เลยได้กระเป๋าคืนมา แต่ผ่านมาเจ็ดแปดชั่วโมงแล้ว
หลังจากนี้ก็คือโฟกัสไปที่ Airport Look ของพี่นัตตี้
<laughs> ชุดนอน
ไม่คือต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วไม่คือตี้อ่ะนอนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดไงดีให้ดูไม่น่าเกลียดคือเราอ่ะนอนน้อยถูกไหมคะเราอะนอนน้อยแล้วทีเนี้ยเราก็นั่งแบบก็นั่งเครื่องบินซึ่งเครื่องบินเรามันก็เป็นแบบนอนนอนลงไปได้เลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะนอนให้แบบสุขภาพเราดีอ่ะเราลงจากเครื่องเราต้องพร้อมร่างกายเราต้อง fresh จะให้เรานอนใส่กางเกงยีนมันอึดอัด
คือตี้จะบอกว่าชุดนอนอ่ะ มันเป็นชุดที่สบายที่สุด
ใช่เราเราคือจริงๆชุดนอนที่ตี้เลือกอ่ะมันเป็นรุ่นแบบว่ามันเป็นรุ่นแบบเรียบร้อยอ่ะคือกระเป๋าหน้ามันจะแบบว่า
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
กูชอบหน้าเขามากเลยหรอคะ
เขาเรียก cover
จริงเหรอคะพี่นัตตี้อย่างเงี้ย
ไม่หมายถึงว่าเป็นชุดนอนที่ไม่โป๊อะไรอย่างเงี้ย
เดินทาง
เออชุดนอนของเดินทาง